เด็กน้อยมาสั่งของขวัญ ผู้ละกล่องละกล่อง ห่อทันบ่แล้ว เด็กน้อยมาสั่งของขวัญกล่องละ50 บาท กำลังห่อมื้อวานนี่เบิดมื้อบ่มีเวลาพัก ทั้งห่อของขวัญทั้งขายกระดาษ ห่อบ่ไหวก็ซื้อกระดาษซื้อดอกไม้ไปห่อเอง แม่ค้าผู้เดียว ว่าแม่นเขาเจ้าสิบ่มาสั่งเนาะปีนี้ มื้อนี้ว่าแต่วันที่เท่าใดวันที่24มาสั่งแต่หัวปีโพดบ่ได้ห่อไว้เนาะ ว่าแม่นวันที่29 30ก็เลยบ่ได้เตรียมการไว้ มื้ออื่นสิจับสลากว่าซั่นวันที่25ก็บ่ได้เตรียมไว้เลยห่อบ่ทัน กำลังห่อผู้เดียว แต่ได้มันแต่ได้สองกล่อง อันนี้กล่องที่สองกำลังตัดอยู่นี่ เพิ่งได้สองกล่อง กล่องหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่10 นาที หนาวก็หนาวบัดนี้ หนาวก็หนาวห่อของขวัญอยู่ผู้เดียว ผู้เฒ่าก็บ่มาห่อซอยโอ้ยผู้เฒ่าไปทางใดเนาะ เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วตัวหนึ่งแล้ว ตัวสองกำลังสิเสร็จแล้ว ตัวที่สองก็สิแล้วแล้วบัดนี้ ยังอีกนิดเดียวติดสติกเกอร์แล้วก็ติดดอกไม้แล้วก็แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว แล้วเรียบร้อยแล้ว หนาวก็หนาว จ้า แล้ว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  ได้สองกล่อง 30 นาทีจั่งได้สองกล่อง ยากพร้อมพุ้นนะ ทั้งขายของทั้งห่อของขวัญ อาชีพแม่ค้ามันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า เหนื่อยบ้าง ทนบ้าง อดบ้าง หิวบ้าง อาชีพแม่ค้า